สวัสดีครับเพื่อนๆมาแล้วนะครับ จัดหนักมังงะ by Jookkui นะครับ วันนี้ครับได้มีโอกาสไปร้านหนังสือการ์ตูน ร้านหนึ่งมานะครับ ที่ไม่ได้ไปมาโอ้โห20 กว่าปี <laughs> นะครับ ใช้คำว่า เดี๋ยวนะ20กว่าได้ประมาณ25 ปีได้ครับ25 ปีขึ้นไปเกือบ30 ปีแล้วมั้งครับ ปรากฏว่า ผ่านหน้าร้านนะครับ ยังอยู่ที่เดิมแต่ครั้งนี้ไม่ได้ไปครั้งแรกไปครั้งที่2ครับ คือครั้งแรกเนี่ยไม่ได้ทำคลิปเอาไว้นะครับ เดี๋ยว จะมาไลฟ์ให้ฟังกันในช่อง Jookkui Channel นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะขึ้นมาตรงนี้ครับ เด้งขึ้นมาช่อง Jookkui Channel ฝากช่อง Jookkui Channel ด้วย เดี๋ยววันอังคารหน้าน่าจะมาไลฟ์กันนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นรอบที่2นะครับ ก็ถามว่าซื้ออะไรมาบ้าง นี่มาดูกันเลยดีกว่า <laughs> นะครับ เอาของใหม่ก่อนหรือของเก่าก่อน เอาของเก่าก่อนแล้วกันครับ ของเก่าอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ หลังจากที่ สอย อันนี้มาครับ อันนี้คือเป็นรอบที่2นะ รอบแรกสอยเรื่องอื่นมาเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ นี่ ล่าอสุรกายฉบับสมบูรณ์ครับ คือตอนสมัยนั้นที่เขาออกมาเนาะเขาออกมาปีอะไรนะ ผมจำไม่ได้ปี662ป่ะ ใช่ป่ะ59อ๋อ เล่มแรกออกตั้งแต่ปี59นะครับ2559ปีนี้ปี68นะครับ ก็ถามว่าเก่าไหมก็ถือได้ว่าค่อนข้างเก่านะ ปกนี่195 บาท สมัยนู้นถือว่าแพงมากนะครับ แล้วก็กระดาษเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นกระดาษค่อนข้างดีแล้ว มีหน้าสีบางหน้าด้วย เปิดมาก็จะเป็นหน้าสีนะครับ ปกในก็เป็นสีครับนี่ สวยมาก นี่คือเรื่อง ล่าอสุรกายฉบับสมบูรณ์นะครับ นี่ เจ้าเสือโทร่านั่นเอง คือมันมีทั้งหมด 20 เล่มจบ สมัยก่อนพิมพ์แรกน่าจะมี 33 ไม่แน่ใจว่าพิมพ์แรกหรือเปล่า ที่ผมซื้อเรื่องนี้เพราะว่าสมัยก่อนผมมีอยู่เล่มหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนี้ก่อนนะครับ เล่มหนึ่งเนี่ย195 บาทนะครับ คือมันมี 20 เล่ม นี่เล่มหนึ่งนะครับ สวยงามมาก เล่ม2แต่พอจะบอกเพื่อนๆว่าพอซื้อมังงะเก่ามานะ ต้องระวังนะครับไอ้ตรงเนี้ยไอ้เนี่ยคือไอ้เนี้ย จริงๆเป็นของใหม่นะ ผมแกะห่อทิ้งหมดแล้วนะครับ นี่ ครับ แกะห่อทิ้งหมดแล้ว เนื่องด้วยว่าทางร้านเนี้ยร้านที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวค่อยเฉลยในไลฟ์นะครับ ร้านที่ว่าเนี่ยเป็นร้านที่อยู่ติดกับถนนนะครับ เพราะฉะนั้นฝุ่นจากการจราจรเนี่ยมันจะเข้าร้านเยอะหน่อย แต่ถามว่าร้านเขาสะอาดไหมก็สะอาดเท่าที่จะสะอาดได้ <laughs> ผมบอกว่าร้านสะอาดนะ แต่ว่าคือไอ้พวกซองพลาสติกอย่างเงี้ยซองพลาสติกเงี้ยมันจะแบบเก็บฝุ่นอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็เพราะฉะนั้น ก็เลยใช้คำว่าสะอาดเท่าที่จะสะอาดได้นะครับ Manga เล่มใหม่ๆเขาจะสะอาดนะ แต่ว่าเล่มที่อยู่นานแล้วอ่ะ อันนี้ผมไปคุยหลังร้านเข้ามานะครับ มันก็จะแบบฝุ่นก็ดำๆเยอะหน่อยนะครับ เอาตามนี้แล้วกันนะครับ แล้วพอเป็น Manga เก่าใช่ไหมครับ ก็อย่างที่บอกที่ผมเคยบอกเพื่อนๆแล้วว่า ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ กาวมันจะเริ่มเสื่อมนะครับ บางเล่มเนี่ยหลุดออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็เลยพับตามแนวพับนี้ไปก่อน นะครับสำหรับเพื่อนๆคนที่สะสมผมก็เข้าใจนะว่าจริงๆไม่อยากเห็นรอยพับใช่ไหมไม่อยากให้มีรอยพับ แต่ไม่พับไม่ได้นะครับ ตามความรู้สึกผมนะ คือใครไม่อยากพับก็แล้วแต่ แต่ผมแนะนำให้พับ เดี๋ยวลองดูเล่ม6ครับ นี่เล่ม2เล่ม3ครับนี่ เล่ม3ผมพับไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เล่ม4นี่ครับ สวยงามมากนะ เล่ม4ก็195บาทครับ เล่ม5 195บาทสมัยนั้นถือว่าแพงมากนะครับ เมื่อ ปี60ปีนี้68นะครับ เมื่อ8ปีที่แล้ว อุ้ยแป๊บเดียว8ปีแล้วเนาะ ตอนนั้นรู้สึกว่าแพงมาก แต่ว่าสมัยเนี้ยเล่มละ195เนี่ยทั่วไปแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างเนี่ยอย่างของฟีนิกซ์ ข้างบนเนี้ยเนี่ยครับของฟีนิกซ์ข้างบนเนี้ยนี่170กว่าทั้งนั้นนะครับ เล่มบางกว่าเยอะมาก นี่คือเล่มหนากว่าเยอะนะครับ พอเนี่ยพิมพ์เก่าใช่ไหมครับนี่ ล่าสุรกายพิมพ์เดิมเนี่ย33เล่ม พอ เป็นภาคฉบับสมบูรณ์เนี่ย20เล่มจบนะครับ มันก็เลยเหมือนกับอันนึงเหมือนจะเป็นสองเล่มกันเลยทีเดียว ผมก็ถือว่า ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะ เนี่ยครับ นี่สวยงามนะ พอเล่ม6ปุ๊บครับ ผมไม่ได้ว่าทางร้านนะบอกก่อนนะครับ ค่อนข้างชื่นชมด้วยว่าเก็บของไว้ดีมากนะครับ สภาพดีมาก แต่ว่าตัวกาวเนี่ยครับเนี่ยนะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นแนะนำเพื่อนๆว่าให้พับไปก่อน ไม่งั้นก่อนที่มันจะแบบหลุดขอบไปด้วย เดี๋ยวผมต้องหากาวมาติดเพิ่มแล้วมั้งครับ หากาวมาติดแบบให้มันเป็นแบบนี้ มันจะได้ไม่ต้อง แหวกออกมากกว่านี้นะครับ บางเล่ม มันจะแหวกข้างหลังนะครับ ก็แล้วแต่สภาพ กาวที่ยังคงเหลืออยู่นะครับ นี่ มันไม่ได้หลุดทุกเล่ม แต่ว่าผมพับไว้ก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้มันหลุดมากขึ้นนะครับ ครับ เล่ม9จะบางหน่อย เล่ม10จะหนาหน่อยนะครับ มีทั้งหมด20เล่มเนี่ย11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะฮะครบเรียบร้อย20เล่มนะครับสวยงามมากเดี๋ยวผมไปหยิบ ล่าสุรกายเล่มที่ผมมีให้ดูคือทำไมซื้อเรื่องนี้คือผมใจผมอะไม่ได้ ชอบอะไรมากหรอกแต่ว่าพอดีว่าผมมีอันนี้เดี๋ยวนะ ล่าอสุรกายอยู่ไหนวะนะครับอันนี้คือ Manga สมัยเก่าที่ผมซื้อแบบตอนมันออกเลย1 2 3 14 15 16 17เซนเซย่าภาคแรกซื้อไม่ทันเอ๊ะล่าสุรกายผมอยู่ไหนวะ อยู่แถวนี้แหละ ครับจำไม่ได้แฮะ อยู่ไหนวะ ล่าสุรกาย ล่าสุรกาย อยู่ไหนวะ <laughs> เออไม่เป็นไรช่างมันแล้วกันผมรู้สึกจะมีเล่ม30กว่าครับ อยู่ตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้ละ ไม่เป็นไรครับนึกว่าจะหาเจอ นะครับหรือไปเข้าใจเป็นเซนกิก็ไม่รู้นะ นะครับ ปรากฏว่าพอเจอ เรื่องนี้ ที่ร้านนะครับก็เลย สอยมาเลยนะครับ20เล่มก็ตีไปนั่นอะเล่มละ <laughs> เกือบ200อะบางเล่ม195บางเล่ม175บางเล่ม230นะครับก็ผมถือว่า ถ้าจะหาสภาพนี้นะครับสภาพนี้ที่ว่าคือของใหม่นะครับนี่คือใหม่เลยอยู่ในซีลมือหนึ่งเลยนะครับยังไม่ผ่านการอ่านใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าผ่านการที่ผมพับไปแล้วนะครับผมก็ สะสมด้วยอ่านด้วยอย่างที่เพื่อนๆเห็นห้องผมนี่แหละครับ นี่ครับ ล่าอสุรกายฉบับสมบูรณ์ ดองไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยหาเวลาอ่านอีกทีนะครับถัดมาครับถัดมาคือนี่ครับนี่อันนี้เป็นพวกของใหม่นะครับเอาพวกกลางเก่ากลางใหม่ก่อนนี่หยิบออกมาจากถุงก่อนแล้วกัน นะครับพวกกลางเก่ากลางใหม่ก่อนอ่ะเริ่มจากนี้ก่อนครับนี่ เหล่าฆาตกรกับคดีฆาตกรรมปริศนาอันนี้คือหนึ่งในซีรีส์คินดาอิจิครับที่ใช้คำว่าอะไร หา ด้วยคำว่าคินดาอิจิหาแล้วไม่เจอนะครับเพราะชื่อมันคือเหล่าฆาตกร กับคดีฆาตกรรมปริศนานะครับจะเห็นได้ว่าสันนี่ซีดแล้วคือตั้งแต่เขาออกมาตอน70 บาทนะครับก็คือนานมากนะครับเล่มที่2ก็70 บาทก็จะสีซีดๆหน่อยเพราะว่าเป็นของเก่ามากนะครับเล่ม3จะใหม่หน่อยนะครับเล่ม3เนี่ยน่าจะพิมพ์หลังๆแล้วคือพิมพ์ใหม่นะครับพิมพ์ล่าสุดก็เลยจะเป็น100 บาท เล่ม3นะครับแล้วก็ เล่ม4อยู่ไหน ครับเล่ม4นี่คือใหม่เลยนะครับเพราะว่า เข้าใจว่าทางร้านน่าจะสั่งให้ใหม่นะครับเล่ม5นะครับเพราะว่า ผมบอกเขาน่าจะมีเล่ม1เล่ม2เล่ม5อยู่นะครับแล้วที่เหลือเขาคือสั่งเล่ม4เล่ม3เล่ม4เล่ม6สั่งมาให้ผมครับเล่ม7เล่ม8เล่ม9เล่ม10เล่ม11นะครับโดยที่ ซีรีส์ ภาคเนี้ยภาคเหล่าฆาตกรกับคดีฆาตกรรมปริศนาเนี่ยจะมี11เล่มนะครับ ถ้าลองไปดูในเว็บวีบูเนี่ยสันก็จะเรียงเป็นแบบนี้เลยนะคืออยู่ดีอยากจะเปลี่ยนดีไซน์ก็เปลี่ยนดีไซน์เฉยเลย <laughs> ผมก็งงนะ1 2 3 4 5 6แล้วพอ7ปุ๊บเป็นแบบนี้เป็นแบบเงาใช่ไหมแล้ว9 10 11เป็นหน้าคนงงแฮะเขาก็เปลี่ยนดีไซน์ไปเปลี่ยนดีไซน์มาบางเรื่องเนี่ยเปลี่ยนโลโก้ตรงนี้ด้วย <laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแต่ว่านี่ก็ไม่ได้ว่าเก่ามากเท่าไหร่นะก็ยังเป็น รุ่นใหม่แล้วอะคือเป็นกันศาสตร์อันเล็กแล้วอะ ใช้คำว่ากันศาสตร์อันจิ๋วดีกว่าเพราะว่า กันศาสตร์อันเล็กเนี่ยก็ มันมีแบบ เวอร์ชั่น <laughs> ใหญ่เต็มที่ใช่ไหมแล้วมีเวอร์ชั่นกลางเวอร์ชันเล็กเวอร์ชันมินิเวอร์ชันจิ๋วนะครับ เล่มนี้เขาก็จะพิมพ์ไปตั้งแต่ 2019 นะครับตอน My Home Hero ออกใหม่ๆเลยครับ2019ปีนี้ 2025 นะครับ นะครับนี่ก็คือ 11 เล่มของ เหล่าฆาตกรนะครับเพื่อนๆอาจสงสัยว่า ทำไมถึงมาตามเหล่าฆาตกรใช่ไหมครับนี่คินไดจิ37 เล่ม 18 นี่เพิ่งออกเมื่อ วันสองวันนี้นะครับ ภาค 37 เนี่ยภาคอายุ 37 เนี่ยจบแล้วโดยที่ภาคต่อไปเห็นบอกว่าคินไดจิจะเป็นคุณพ่อแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู คินไดจินะที่ผมมีนะ นะครับนี่ไปครับ เนี่ยครับ อันนี้คือ คินไดจิที่ผมมีนะครับนี่ นั่นคือพิมพ์ตั้งแต่25 บาทนะครับพิมพ์25 บาท15 16 17 27 เล่มนะครับภาคนี้มี27 เล่ม ผมมีซื้อซ้ำ3เล่มนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บนี่ครับอันนี้คือ ไปซื้อที่ร้านมือสองมานะครับ1 3 4 5 6อันนี้ซื้อ4อันนี้น่าจะซื้อตั้งแต่ที่เสรีเซ็นเตอร์ครับร้านมือสอง 50% นะครับตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ศรีนครินทร์40นะครับนี่แล้วก็คินไดจิภาค แฟ้มคดีปริศนานะครับ1 2 3ต้น3จบ4 5ต้น5จบ6 7ต้น7จบนะครับอันนี้เขาเรียกว่าภาคแฟ้มปริศนา นะครับแล้วก็มีอันนี้ครับนี่ อะไรนะ อาคุจินะครับเนี่ยอาเคจิกับคดีฆาตกรรมปริศนาอันนี้เป็นตัวละครหนึ่งในนั้นนะครับหนึ่งในคินไดจิผมสารภาพว่า ไอ้พวกที่ออกมาเนี่ยผมไม่ได้อ่านเลยผมอ่านแค่ภาคหลักนะครับ ตอนแรกก็คืออะไรนะโรงละครโอเปร่าใช่ไหม <laughs> แล้วภาคอื่นผมยังไม่ได้อ่านเลยคือดองไว้นะครับพอจบจากแฟ้มจบจากอาเคจิแล้วก็จะเป็นอันนี้ครับนี่ เขาเรียกว่าคินไดจิกับคดีฆาตกรรมปริศนา นะครับโดยที่มีชื่อภาคย่อยใช่ป่ะเล่มเดียวจบนี่ภาคต้นภาคจบภาคต้นภาคจบภาคต้นจบเล่มเดียวจบนี่ครับคือเก็บมาเรื่อยๆในแพ็คนะครับอันนี้คือซื้อมานานแล้วนะซื้อมาหลายปีแล้วเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ราคานี้นะครับ อันนี้ก็คือ ซื้อมือสองมา4เล่ม110 บาท แล้วก็มาตามต่อเล่ม5นะครับอันนี้เป็น ชุดคดีฉลองครบรอบ20 ปีนะครับแล้วก็เป็นฮินไดจิกับ ทิปป่วนป่วนทิปอะไรนะทิปปั่นป่วนทิปปั่นป่วน1 วัน 2 คืนมี3เล่ม สารวัตรอาเคจินะครับก็คือนี่แหละ อาเคจิก็คือคนนี้แหละแต่อันนี้คนละภาคกัน ไอ้นี่ภาคเก่านะครับ2เล่มนี่ยังเป็นกันศาสตร์เต็มอยู่เลย นะครับแล้วนี่ก็เป็นสารวัตร อาเคจิ นะครับนี่เป็นกันศาสตร์จิ๋วแล้ว นะครับแล้วก็นี่ ภาคนี้ก็คือคินไดจิ37นะครับ โดยที่คินไดจิอายุ37ไปแล้วถึงเล่ม17แล้วเมื่อกี้ซื้อเล่ม18มานะครับแล้วก็นี่ฆาตกรรมคดี ปริศนาชุด คดีฉลองครบรอบ30ปีมี4เล่ม นะครับ แล้วก็นี่เป็น My Home Hero นะครับเมื่อกี้ มีซื้อเล่ม25มาคือแถวเนี้ย ไอ้นี้ไม่เกี่ยว แถวเนี้ยจะเป็น ที่ผมสะสมของอาจารย์มาซาชิอาซากิเนี่ยครับเริ่มจากไซโคเมตเลอร์ใช่ป่ะแล้วก็ ลางสังหารแล้วก็ไซโคเมตเลอร์อีกภาคหนึ่งซึ่งแบบชื่อมันซ้ำกันทีแรกก็สงสัยเหมือนกันแต่เพิ่งมารู้ทีหลังว่าคนละภาค นะครับอันนี้คือซื้อตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะครับออกตั้งแต่พิมพ์แรกเลยพิมพ์ครั้งแรก นะครับคุณครูพันตุไอ้นี่มาซื้อทีหลังนะครับแล้วก็ค่อยมา My Home Hero นะครับฝั่งนี้ก็เป็น GTO นะครับคู่คนลุยเลอะอะไรอย่างนี้ ต็อกโกะอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ของอาจารย์อาราจิมิซุรุก็อยู่ฝั่งนี้ประมาณนี้ครับอ่ะต่อกันนะครับ เมื่อกี้เราคินดาอิจินะนี่ คินดาอิจินะครับแล้วก็My Home Hero 25นะครับ ยังอยู่กับวิบูลย์ครับ อันนี้ ยอดกุ๊กแดนมังกร ภาคพิชิตฉงชิ่งนะครับ เล่ม 12 13 14 อันนี้คือที่ผมขาดอยู่นะครับนี่ เลอชาพีซ่าเกี๊ยว ชาปู่หลิงฉายนะครับ เขารูจูนะครับ เป็นหมูหันนี่เล่ม 13 12 13 14นะครับ3เล่มนี้ เพราะว่านี่ครับนี่ พาไปดูอีกรอบ <laughs> พาไปดูอีกรอบนะครับ12 13 14ใช่ไหม ครับนู่นครับนี่ ซูมหน่อยซูมหน่อย อึ๊บนี่ครับนี่ ภาคพิชิตฉงชิ่งนะครับมี1ถึง10 11นะครับแล้วก็15 16เลยขาด12 13 14อยู่นะครับก็ได้มาแล้ว อันนี้เป็นภาคไอสู่แดนกำเนิดนะครับเป็นขอบสีแดง มี5เล่ม นะครับขาดภาคสีน้ำเงิน ถัดมาครับเดี๋ยวค่อยเดินทีเดียวนะ อันนี้ Candy Cigarette นะครับเล่ม11เล่มจบ เล่มจบซึ่งผมซื้อมา10เล่มแล้วขาดเล่ม11นะครับก็นี่ได้มาแล้วเรียบร้อยเล่ม11นะครับแล้วก็อันนี้นี่ยัยตัวแสบแอบน่ารักนางาโทโร่เล่ม17รอบที่แล้วผมซื้อเล่ม15มาซ้ำนะครับเอาไปเปลี่ยนเล่ม17นะครับเดี๋ยวหยิบไปให้ดูกัน นี่ครับ รอไว้แล้วนี่ Candy Cigarette เล่ม1ถึง10เล่ม1ถึง10นะครับและนี่คือเล่ม11จบพอดี <laughs> อ่านไปประมาณ4เล่มได้นะครับแล้วก็นี่ยัยตัวแสบแอบน่ารักนางาโทโร่1 2 4 5 6 7 8 9 10 15เนี่ย15ครับ16 18 19 20นี่ขาด17นะครับนี่ก็ ใส่17เข้าไป นี่ ปึ๊บ พอดีถามว่าใส่นี้ไว้ทำไม รับน้ำหนักครับมันแอน มันแอนครับ แล้วครั้งที่แล้วซื้อเรื่องนี้ไปครับนี่ กันมุนะครับกันมุสมัยก่อนผมเรียกผิดผมเรียกกันนำ <laughs> กังนำสไตล์ไม่ใช่นะครับนี่อันนี้คือไอ้ที่ผมมี กันมุภาคแรกใช่ป่ะแล้วมันมีภาคlast order ของสยามแต่ว่ามันพิมพ์ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น วิบูลมาพิมพ์ใหม่นะครับนี่เป็น new edition 200 กว่าเหมือนกันนะครับพอๆกับเอล่าอสุรกายเลยเล่มละ200กว่านะครับ พิมพ์ปีอะไร 2019 นะครับกระดาษธรรมดานะครับแต่ก็ถือได้ว่าก็พอไหว นะครับเรื่องนี้ผมก็ตามอยู่เหมือนกันเจอครั้งแรกปุ๊บสอยมาเลยครับถึงเล่ม12แล้วก็ ภาคลำนำดาวแดงนะครับถึงเล่ม6นะครับแล้วไอ้เล่มเดียวจบอยู่นี่ ไอ้ภาคเล่มเดียวจบอยู่นี่นะครับ นี่คือขาดเล่ม7นะครับซึ่ง ได้เล่ม7มาแล้วเรียบร้อย นะครับ นี่ เล่ม7นี่ครับนี่ ไซ บอกไซเบอร์พิฆาตนะครับลำนำดาวแดงเล่ม7นี่ ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้ ข้ามค่ายครับ ข้ามค่ายมานี่ครับ เล่ม8เมดคนนี้มีพิรุธนะครับเรื่องนี้ก็สนุกดีนะแต่ว่าเล่ม8รู้สึกจะจบแล้วมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโดยที่ เมดคนนี้มีพิรุธเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยอันนี้ของเซนชูเนาะเซนชูอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ 1 2 3 4 5 6 7นะครับแล้วนี่ก็เล่ม8นะครับเคยซื้อที่งานหนังสือมาได้ของแถมมานะครับ นี่คือเล่ม8นะครับ เสร็จปุ๊บสลามปกพิเศษครับสลาม27เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วเล่ม27นะครับอันนี้เป็นปกพิเศษนะครับซึ่ง ปกติแล้ว หลายๆร้านใช่ไหมครับปกพิเศษเนี่ยราคาจะไม่เท่ากับปกธรรมดาหรือบางร้านก็ขายเท่ากันก็แล้วแต่เขาขายใช่ไหมครับ อันนี้คือได้ปกพิเศษมา จากทางร้านนะครับเพราะว่าซื้อเยอะก็เลย <laughs> คิดราคาเท่า ปกติไป นะครับก็ขอบคุณทางร้านด้วยนะครับ นะครับ ร้านคุณขวัญนะครับขอบคุณคุณขวัญมากนะครับอ่ะนี่ เกิดมาทีก็ไปสลามไปซะแล้วนะครับเล่ม1ถึง26นะครับบางเล่มก็ปกพิเศษบางเล่มก็ปกธรรมดาแต่เล่ม17เล่ม17มี2เล่มยังไม่ได้แกะอ่านเลย <laughs> ยังไม่ได้แกะอ่านเลยนะครับก็มีอ่านบางเล่ม นะครับบางเล่มก็ไม่ได้บางเล่มก็ไม่ได้แกะแล้วก็ข้ามไปนะครับแล้วก็ อันไหนปกพิเศษอันไหนปกธรรมดาจำไม่ได้แล้วนะครับล่าสุดก็คือนี่27ปกพิเศษแน่ๆอันนี้จำได้นะครับ เสร็จปุ๊บครับเล่มล่าสุดสุดท้ายนะครับนี่คือ เซนเซย่า เจ้านรกฮาเดสเล่ม9นะครับสัน ขาวซึ่งผมบอกเลยว่าผมงงมากงงภาคของเซนเซย่ามากเลยนะครับก็ก่อนหน้านี้ภาคโกเซนเนี่ยหาซื้อไม่ได้แล้วใช่ป่ะหมายถึงของมือหนึ่งนะมีภาคผู้หญิงมีภาค หลักมีภาคแล้วมีของวิบูลย์กิจพิมพ์อีกก็งงมากๆนะครับตอนนี้ก็เก็บอยู่2ภาคนี้ก็คืออันใหม่ ล่าสุดนี่อยู่นี่ครับ อันนี้คือสันดำนะครับสันดำก็เป็นภาค Next Dimension นะครับเป็นภาพสีอันนี้ The Lost Canvas นะครับ แล้วก็เป็นเล่มเดียวจบตำนานที่รอเล่าขานนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมีภาคโพไซดอนใช่ไหมครับที่เขาจะพิมพ์เพิ่มนะครับนี่ 159นะครับแล้วก็ตำนานรอเล่าขานแล้วก็10เล่มของสันดำ นะครับ โอเคเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยนี่ผมอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ในห้อง Manga ของผมเองครับผมสะสมไว้นี่ นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็น ทำใหม่นะครับทำเพิ่มขึ้นมา ก่อนหน้านี้ก็ได้อันนี้มา March นะครับนี่ได้ March มา เดี๋ยวจะเอาเล่มมันมาใส่นะครับจุดจบเงามืดเล่ม8ยังไม่ได้ซื้อนะครับอ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอันนี้คือ อันที่เพิ่มมาจากครั้งล่าสุดที่เพื่อนๆดูนะครับในช่อง Jookkui Channel นะครับยังไงฝากช่อง Jookkui Channel ด้วยนะครับเดี๋ยววันอังคารจะไลฟ์พูดคุยกันนะครับที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะกระเด้งขึ้นมานะครับฝากกดติดตามนะครับ จัดหนัก Manga by Jookkui ด้วยแล้วก็ คลิปถุงแดงคลิปต่างๆนะครับฝากย้อนกลับไปดูด้วยสำหรับวันนี้ Jookkui ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปรีวิวสั้นๆรีวิวเป็นเรื่องก็แยกเอาไว้ในช่องจัดหนัก Manga by Jookkui นะครับส่วนช่อง Jookkui Channel จะทำหลายอย่าง ส่วนมากจะเป็นไลฟ์ฝากทั้ง2ช่องด้วยสวัสดีครับบ๊ายบายครับ